โอ้ หลังนี่ครับ นี่คือแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ มีตัวหนึ่งอยู่ใต้ อยู่เทิงๆ พี้อีกสามโตนะครับ พี่น้อง แถวข้างบ่มีนะครับ มีแต่อยู่ลำอ้อยเฮานะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ อ่ะ ลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ ขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องไปยามแมงคามนะครับ เนื่องจากแมงคามที่เฮาไปล่อไว้นะครับ ไปใส่ไว้นะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปยามเลยนะครับ พี่น้อง มาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันครับ สิหมานหรือบ่หมานนะครับ พี่น้อง เฮาเฮ็ดใส่ไว้ประมาณ 10 หลังนะครับ พี่น้อง 10 คันนะครับ นะครับ มีเสียงลมนิดนึงเนาะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันครับ เป็นจั่งใดนี่ อ้าว มีหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ อันนั้นเป็นแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ ใส่อ้อยไว้นะครับ มีหนึ่งแต้มครับ ได้แต้มหนึ่งครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ไปลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้กันครับ บัดนี้เป็นจั่งใดหลังนี้ มีแต้มไหม อันนี้เป็นแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ มีหนึ่งแต้มครับ หลังนี้ก็ ผู้น้อยครับ นี่ครับ นี่คือแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ มีอีกบ่ครับ เลาะข้างๆ มีตัวเดียวครับหลังนี้ หลังนี้ก็มีตัวเดียวครับ อ่ะ ไปลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ ครับ ไปลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หมายนี้อยู่ในซะเหลือเกินครับ ว่าแม่นมาหาเห็ดปวก บ่แม่นเด้อครับ เหมือนป่ามา พู้นครับพี่น้อง เห็นอ้อยบ่ มีจักโตครับมื้อนี้ หมายนี้ อันนี้เป็นแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ อันนี้คือแมงคามที่เข้ามานะครับ สองโตนะครับ นี่ มันหมานครับ มันหมาน โอ้ หลังนี่ครับ นี่คือแมงคามที่เฮาล่อไว้นะครับ มีตัวหนึ่งอยู่ใต้ อยู่เทิงๆ พี้อีกสามโตนะครับพี่น้อง แถวข้างบ่มีนะครับ มีแต่อยู่ลำอ้อยเฮานะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ อ่ะ ลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ ขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับ มาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้กันครับ เป็นจั่งใดหลังนี้ โอ้โห หลังนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด เป็นจั่งใดครับ ผลแมงซอนต่อเฮาอยู่ข้างลุ่มครับ หมู่แมงซอนครับวะ แมงคามครับ สะดอก โอ้ เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้อง นี่ ขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปครับ เป็นจั่งใดหลังนี่ ขาดบ่บาด โอ้ หลังนี่บ่มีเลยครับพี่น้อง บ่เข้าครับ นี่ ว่าแม่นขาดครับ แมงคามที่เฮาล่อไว้ยังอยู่นะครับ จับใบไม้ครับพี่น้อง อ่ะ หลังนี้บ่มีนะครับ ไปลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ ไปพี่น้อง ลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับ สิหมานหรือบ่หมานนะครับ อ้อมฮั้วมาอย่างดีครับ หมานหรือไม่หมานนะครับ ว่าแม่นเขามาหาเห็ด โอ้ พี่น้อง นี่ครับ สองตัวครับ มาสองตัวครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ขออนุญาตเอาแมงก่อนครับพี่น้อง อย่าลืมไปชมหลังต่อไปกันครับ ครับพี่น้องครับ เอามาสรุปผลงานกันนะครับ พี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ยามครบแล้วนะครับ 13 14 หลังนะครับ บ่แม่น 15 นะครับ พี่น้อง มาครับ พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันครับ ผลงานนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานแมงคามของเฮานะครับ ประมาณ 20 กว่าตัวครับพี่น้อง นี่ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม Subscribe นำเด้อครับ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ